ครับ สวัสดีครับ เล็กนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วสมิธ Honda ยูทคาสาขาพัฒนาการนะครับ ครับวันนี้พามาชมรถสภาพป้ายแดงเลยนะครับ เลขไมล์หลักพันกิโลนะครับ ลูกค้าเป็นตัว Honda hrv นะครับ หนึ่งจุดแปด RS นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับ ราคาต่างจากป้ายแดงนะครับ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ลูกค้า สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ อันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับ ลูกค้าสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะครับ สภาพโดยรวมนี่ป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้าครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับต้องการใช้เงินออกรถน้อยนะครับ เล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้า ตัวนี้มาพร้อมหลังคาสลูปแล้วนะครับ ลูกค้า หน้าจอมาพร้อม Apple CarPlay แล้วนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ลูกค้า ครับ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องหน่อยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดมากเลยนะครับ ใช้งานไปน้อยมากครับ หลักพันกิโลครับ เลขไมล์ประมาณพันสองถึงประมาณพันสี่นะครับ ลูกค้าครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะครับ ลูกค้า มาพร้อมระบบเลนวอชแล้วนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด RS นะครับ รุ่นนี้รองรับน้ำมันนะครับ เป็น เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วนะครับ ลูกค้า สวยมากครับ อ่า ภายนอกสีดำนะครับ ภายในจะออกสีแดงนะครับ ลูกค้า เบาะเป็นสีแดงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเล็กพามาดูห้องสัมภาระท้ายหน่อยครับนะครับ ภายในสะอาดมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะครับ เป็นเบาะสีแดงมาพร้อมตัวหลังคาสลูปนะครับ สภาพสวยมากครับ เดี๋ยวเล็กพามาดูภายในนะครับ เบาะแถวสองนะครับ ไม่มีรอยขาดนะครับ เบาะใหม่เลยนะครับ สภาพโดยรวมนี่สวยมากครับ มาดูด้านหน้าหน่อยนะครับ ตัวนี้ full option เลยนะครับ ลูกค้าครับ มาพร้อม Apple CarPlay แล้วนะครับ หน้าจอนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมนี่ใหม่มากครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเล็กนะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ โทรเข้ามาสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาตามเบอร์โทรเล็กได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ โทรนัดดูรถได้ทุกวันนะครับ ลูกค้าครับ วันนี้เล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวเล็กเข้ามารีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ